รอดตายจึงได้มาเล่า EP 3 ตอน ปืนใหญ่ถล่มเนิน 538 ก่อน 8 โมงเช้าเล็กน้อย สายฝนตกพรำๆทั่วบริเวณเนิน 538 สายลมพัดแรงดังอู้อู้ ต้นไม้โอนเอ็นไปตามแรงลม เสียงไม้เสียดสีกันดังเอียดอาดเอียดอาด นกป่าร้องระงมขับกล่อมพงไพร ป่าแถบนี้อุดมสมบูรณ์ ต้นไม้สูงใหญ่ตระหง่าน สัตว์ป่าเริงร่า ไม่มีอะไรผิดปกติแม้แต่เวียดนามที่อยู่ในฐาน ก็คงไม่รู้ว่าความตายกำลังจะมาเยือนพวกเขา สัตว์ป่าที่ร้องระงมเซ็งแซ่อยู่ขณะนี้ คงไม่รู้หรอกว่าอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ ป่าที่เป็นเหมือนแดนสวรรค์ของพวกเขา กำลังจะกลายเป็น เมืองนรก เพราะว่าจะเกิดสงครามใหญ่ ที่มนุษย์จะเข่นฆ่ากัน ด้วยอาวุธนานาชนิดที่ทันสมัยซึ่งมีอานุภาพการทำลายล้างสูง ป่าดงดิบแห่งนี้จะถูกทำลายกลายเป็นตอหรือว่าเป็นสนามฟุตบอล ในพริบตา ทั้งคนทั้งสัตว์ จะต้องตายเกลื่อนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ 8 โมงเช้าวันที่ 21 เดือนกันยายน พ.ศ. 2529 ปืนใหญ่หลายขนาดของไทย ที่ยิงจากหลายฐาน หาลูกปืนใหญ่ได้พุ่งแหวกอากาศไปที่เนิน 538 ช่องโอบก อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ เสียงระเบิดตูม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 จากหลายฐาน ลูกระเบิด จากปืนใหญ่หลายๆขนาดได้แหวกอากาศดังวีดเข้ามา แล้วก็ระเบิดตูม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 รอบเนิน 538 ต้นไม้กิ่งไม้ขาดสะบั้นลงมา ควันระเบิดลอยคลักคลุ้งกระจายทั่วเนิน 538 สงครามไทยเวียดนาม ได้เปิดฉากขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม หาลูกปืนใหญ่ได้แหวกอากาศดังวีดแล้วก็ตกลงกระทบพื้นระเบิดดังบึ้ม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  ดังกึกก้องเนิน 538 เขาพนมดงรักที่กั้นเขตแดนไทยกัมพูชา หาลูกปืนใหญ่ที่วิ่งไล่กันมา ปานยิงด้วยระบบออโต้ ตกลงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวจนภูเขาสั่นสะเทือน ปานว่าจะถล่มทลายลงมา ลูกปืนใหญ่ที่ยิงมาวันนี้เป็นลูกทำลายบังเกอร์ ยิงถล่มลงมาเพื่อทำลายบังเกอร์ของทหารเวียดนามและก็ทำลายสนามทุ่นระเบิดของเวียดนามที่ดักอยู่รอบๆฐานของพวกเขา ลูกปืนใหญ่ทำลายบังเกอร์ เมื่อตกลงพื้นจะยังไม่ระเบิดทันที เพราะจะมีดินถ่วงเวลาไว้ รอให้ มันเสียบเข้าไปในดิน ไม่กี่วินาทีต่อมามันก็จะระเบิดตูม แรงระเบิดจะทำให้เกิดหลุมลึกและใหญ่ สามารถลงไปอยู่ได้ถึง 2-3 คน บางหลุมอยู่ได้ถึง5 คน มีความลึกขนาดแค่อกหรือแค่คอ ขณะที่ปืนใหญ่ของเรายิงถล่มเนิน538อยู่นั้น หน่วยกล้าตายนินจาก็หลบอยู่ไม่ห่างจากจุดที่ลูกปืนใหญ่ลง ก็ประมาณว่าไม่เกิน100 เมตร ผมมีความรู้สึกว่าระยะขนาดนี้ไม่มีความปลอดภัยเอาซะเลย ระยะขนาดนี้คือระยะการทำลายล้างของปืนใหญ่ ลูกปืนใหญ่หลายขนาดตอนนั้นได้พุ่งลงมาที่ฐานรอบๆฐานทหารเวียดนามอย่างต่อเนื่อง เสียงระเบิดกึกก้องสนั่นหวั่นไหว อยู่ตรงหน้าหน่วยกล้าตายนินจานี่เอง ลูกปืนใหญ่มีลูกหนึ่งได้พุ่งเข้ามายังไม่ได้ตกลงถึงพื้น ก็ชนเข้ากับยอดยางใหญ่ที่อยู่เหนือหัวของทหาร หน่วยกล้าตายนินจาของเราที่หลอบที่พากันหมอบอยู่ใต้ต้นไม้นั้น มันระเบิดตูมขึ้นมาทันที อำนาจการระเบิดทำให้ยอดยางใหญ่ยอดนั้นหักสะบั้นลงมา เสียงสะเก็ดระเบิดพุ่งเฟี้ยวฟ้าวไปทุกทิศทุกทาง โชคดีที่ไม่มีใครถูกสะเก็ดระเบิดลูกนั้น ปืนใหญ่ของเราที่ยิงมาราว 400-500 ลูก สังเกตว่า มีลูกด้านประมาณ 10% ลูกปืนที่ พุ่งแหวกอากาศมาลูกหนึ่งได้ชนเข้ากับต้นไม้ แล้วก็ กระเด็นกระดอนดังปะลงโปงเปงตกลงพื้นดังตุ๊บ ไม่มีเสียงระเบิดตามมา หน่วยกล้าตายนินจา ที่หมอบอยู่ในบริเวณนั้น ก็พากัน มีความรู้สึกว่ามันเสี่ยงเกินไป แต่ทุกคนก็คือหน่วยกล้าตายนินจาเมื่อได้รับภารกิจแล้วเสี่ยงแค่ไหนก็จะต้องทำ เพราะเราคือ หน่วยกล้าตายนินจานั่นเอง เราต้องเสี่ยงตายให้สมกับชื่อว่าหน่วยกล้าตาย จะมีหน่วยไหนนะที่เขาจะทำ แบบหน่วยกล้าตายนินจาบ้าง ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับ ปืนใหญ่ของไทยก็ยังคงยิงถล่มเนิน538อย่างไม่หยุด เขายิงมาด้วยปืนใหญ่ขนาด105 มม 120 มม 130 มม และ155 มม ลูกปืนใหญ่ทุกขนาดพุ่งลงตรงรอบๆเนิน538ผมกับเพื่อนหน่วยกล้าตายนินจาตอนนั้นมีความรู้สึกว่าแสบแก้วหูมาก หูก็อื้อไปหมดเลยตอนนั้นเนื่องจากว่า ลูกปืนใหญ่ 300-400 ลูกที่ยิงมานั้นมันระเบิดตลอดเวลามันระเบิดต่อเนื่อง แถมยังมีเสียงดังวีดวีดตลอดเวลา มันเป็นอะไรที่ เหนือคำบรรยายจริงๆ เสียงดังวีดแสบแก้วหู ถ้า FC ไม่เข้าใจนะครับหรือว่าถ้าท่านผู้ฟังผู้ชมเนี่ยไม่เข้าใจ ลองนึกถึงตอนที่ท่านยืนอยู่ที่ในที่โล่งนะครับแล้วก็มีเครื่องบิน F-16 ของเราบินมา ในระยะต่ำแล้วก็บินมาด้วยความเร็วสูงแล้วผ่านเลยเราไป มันจะมีความรู้สึกว่าดังวีดแสบแก้วหูแบบเดียวกันเลย แต่ครั้งนี้หน่วยกล้าตายนินจาของเรา มันไม่ใช่เสียงวีดอย่างเดียว มันคือเสียงลูกปืนใหญ่ ซึ่งถ้าหากว่าลูกปืนใหญ่เหล่านั้นตกอยู่ใกล้ๆเรา อำนาจการทำลายล้าง พวกเราจะต้อง ได้กลับบ้านเก่ากันอย่างแน่นอน ขณะที่ผมกับเพื่อนหน่วยกล้าตายนินจาหมอบหลบลูกปืนใหญ่ของไทย เพื่อรอจังหวะที่จะเข้าโจมตีแบบวันนี้ภารกิจก็แค่มาเรียกว่าตีหลอกหรือว่าตีลวงนั่นแหละครับ ตามแผนที่หัวหน้าจิตติเทพเพียรสุมัยได้วางไว้ ทันใดนั้นนะครับก็ปรากฏว่ามีลูกปืนใหญ่ลูกหนึ่งนะครับขนาด150 มม.เป็นลูกปืนใหญ่ขนาด155 มม.ของไทย มันมีลูกหนึ่งที่พุ่งลงมายังไม่ตกถึงพื้นมันก็ไปชนเข้ากับยอดยางใหญ่ เหนือหัวของทหารพรานวิจิตรไพรวันหรือว่าไอ้เตี้ยที่พวกเราเรียกระเบิดตูมสนั่นหวั่นไหวขึ้นมา ด้วยอำนาจของลูกปืนใหญ่ขนาด555 มม.นะครับ ปืนใหญ่ขนาด155 มม.ทำให้กิ่งก้านยางขนาดใหญ่ขาดสะบั้นลงมา ก่อนที่ ก้านยางขนาดใหญ่ จะตกลงถึงพื้นตรงที่ เขาอยู่ จาจองก็รีบตะโกนลั่นขึ้นมาไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว ยอดยางหักลงมาทับหัวมึงแล้วหนีเร็ว ไอ้เตี้ยหรือว่าทหารพรานวิจิตรไพวันได้ลุกขึ้นแล้วก็วิ่งออกมาจากตรงนั้นอย่างไว ก่อนที่จะ ถูก ยอดยางทับตาย เขารอดแบบบุดบิด จาจอง บักเสียวจากอำเภอบ้านกรวด รีบคลานเข้าไปหาเพื่อนรุ่นน้อง หรือว่าทหารพรานวิจิตรไพรวันนั่นเอง แล้วพูดกับไอ้เตี้ย ว่า ไอ้เตี้ยเอ้ยกูคิดว่ามึงตายแล้ว โชคดีหลายตอนนี้มึงรอดมา มึงดวงดีมึงดวงดีดวงดีแบบนี้กูว่างานนี่มึงลุยเต็มที่เลย กูรับรองเลยว่ามึงบ่มีทางตายโหงอย่างแน่นอน จ่าจ่องสปีกเป็นภาษาอีสานบ้านเรา จ่าจ่องของเราก็ เป็นการพูดให้กำลังใจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะคิดเอานะครับ โอ้ย กูใจหายหมดเลยวัดเตี้ย กูคิดว่าเงินเดือนกู900 บาทเนี่ยจะถูกหักเป็นค่าศพมึงแล้วไหม ตอนนี้กูโล่งใจแล้วมึงรอดปลอดภัยกูไม่ต้องเสียเงินค่าทำศพไปมึง <laughs> จ่าเอ้ยจ่าจ่องคิดได้ยังไงเนี่ย ถึงจะเป็นเรื่องราวคอขาดบาดตายนะครับแต่นักรบหน่วยกล้าตายนินจาของเราก็ไม่มีใครที่จะซีเรียสอะไรมากมาย คนขี้เล่นก็ยังคงพูดเล่นได้เสมอ ทั้งที่อยู่ในสนามรบ ที่ ทุกคนอาจจะตายได้ตลอดเวลานั่นเอง นี่คือเรื่องจริงของนักรบราคาถูก แม้ว่าวิจิตรไปวันหรือไอ้เตี้ยของเรานะครับจะเพิ่งเฉียดตายมาแบบสดๆร้อนๆแต่ เขาก็ยังฝอยต่อได้เลยว่า แค่กิ่งก้านยาง ไม่ได้กินกูดอกโว้ย กูผ่านมากี่สมรภูมิแล้ว เพื่อนๆก็รู้ ขุนสาเอ่ยผกคเอ่ย เวียดนามที่ตาพญาเอ่ย ที่ภาคใต้กูโดนระเบิดจนกระเด็น ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย วิจิตรไพวันพูดจบแล้วก็หัวเราะนะครับเขาก็คงจะคิด ยังไงไม่รู้นะครับพูดจบแล้วก็หัวเราะฮ่าฮ่า ก็เป็นจริงอย่างที่เขาพูดนะครับเพราะว่าทหารพรานวิจิตรไพวันหรือว่าวิจิตรหมื่นหาวงหรือว่าไอ้เตี้ยที่เราเรียกนะครับ ก็ ผ่านสมรภูมิมาแล้วอย่างโชคโชนอย่างที่เขาเล่าให้ฟังนั่นแหละ เขาก็รอดตายมาตลอด ถ้าเป็นนักรบประเภท ถ้าเป็นนักมวยก็จะเป็นประเภทกระดูกแข็งโป๊กเลยละครับ งานนี้ไอ้เตี้ยวิจิตรไพวันของเราจะรอดตายหรือไม่หรือว่าเขาจะ game over ในยุทธภูมิแห่งนี้ ก็ได้โปรดติดตามในตอนต่อไปนะครับ รับรองว่าดุเดือดเลือดพล่านแน่นอนสงครามกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม งานนี้รับรองว่ามันหยดติ๋งหนิงซิงจิ สะใจคอสงครามอย่างแน่นอน โปรดติดตามในตอนต่อไปนะครับผม